แกงเขียวหวานเจนะคะ เป็นเมนูหนึ่งที่เราจะทำกันทุกปีในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ วันนี้คุณเล็กมาชวนทำนะคะ ไปดูสูตรใต้คลิปแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ อันนี้จะเป็นหมี่กึงที่เป็นรูปไส้หมูนะคะ มีผักเพิ่มเติมก็คือแครอทแล้วก็เห็ด พระเอกของเราก็คือฟักค่ะ ฟักแก่นะคะ อันนี้เป็นโหระพา มีน้ำกะทิของอัมพวาค่ะ เริ่มเลยเราก็จะเอาน้ำกะทิของอัมพวาเนี่ยค่ะ มาเคี่ยวให้เขาเริ่มแตกมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานเจลงไปค่ะ แล้วเราก็ผัดให้หอมเลยนะคะ น้ำกะทิก็จะเริ่มแตกมันด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมี่กึงลงไปนะคะ หมี่กึงรูปไส้หมู เป็นไส้ใหญ่อะนะคะ แล้วเราก็จะผัดเขาค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะเติมเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ให้กะทิแตกมันได้ค่ะ ไม่เป็นไร เครื่องปรุงของคุณเล็กก็คือซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว แกงเขียวหวานก็จะออกรสชาติหวานนะคะ หวานนำเค็ม แล้วก็เผ็ดตามมาทีหลังค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ กลิ่นหอมชื่นใจมากเลยค่ะ พอดีคุณเล็กใช้มือถือกล้องนะคะ ภาพเลยไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ แต่ดูได้นะคะ ดูออกเนาะ เสร็จแล้วเราเติมฟักลงไปค่ะ ฟักเราจะหั่นประมาณชิ้นละเซนกว่า ไม่ถึง2เซนนะคะ เพราะว่าเขาจะได้สุกง่ายขึ้น ผัดให้พริกแกงเคลือบทั่วฟักของเราเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็จะเติมกะทิลงไปแล้วค่ะ น้ำกะทิที่เหลือเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นหางน้ำหางกะทิอะค่ะ คุณเล็กใส่หมดกล่องเลย ใส่ผักที่เหลือตามลงไปค่ะ เรายังไม่เติมโหระพาตอนนี้นะคะ เก็บเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเขาสุกง่าย ไว้ทีหลังเพื่อนเลยค่ะ ใส่แครอทแล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดออรินจิค่ะ ใส่หมดแล้วเราก็คนให้เขา น้ำท่วมถึงเลยนะคะ ช่วงนี้คุณเล็กก็จะคนบ่อยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาแตกมันไปกว่านี้นะคะ พอแตกมันเราก็จะเห็นเป็นน้ำมันลอยแยกจากน้ำอะไรแบบนี้มันจะไม่น่าทานค่ะ นี่เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเช็คว่าฟักเราสุกแล้วโดยการดูเขาค่ะ เขาก็จะใสขึ้นนะคะ ถ้าไม่มั่นใจเราก็ใช้ช้อนค่ะ ช้อนกดลงไป แบบนี้สุกแล้วค่ะ แต่ว่าคุณเล็กจะรอให้เปื่อยกว่านี้อีกนิดนึง เราก็จะคนๆเขาก่อนค่ะ ไม่อยากให้เขาแตกมันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ฟักเราสุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะเติมใบโหระพาลงไปค่ะ เติมแล้วก็คนให้เขาทั่วเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเสิร์ฟใส่ชาม ใส่ถ้วยแล้วแต่เลยนะคะ แต่ละบ้าน อยากใส่อะไรก็ใส่นั้นเลยค่ะ ง่ายมากเลย ทานกับขนมจีนหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ